โอเคครับ ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้จะเป็น deck งูเนาะหรือว่า Megalonozuchi นะครับ เป็น promo ของโชโจนั่นแหละเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก็มีคนขอผมทำให้ก่อนเลย ก็งูเนี่ยผมจัดประมาณนี้นะครับ ก็งูเนี่ยใบแรกครับ เดี๋ยวอธิบายก่อนเนาะก็คือ deck เนี่ยมันเล่นกับ stealth ครับหรือนินจานั่นเองครับ ก็ใบแรกเนาะสำหรับพี่ยักษ์ของเราครับ เวลาใบนี้ลง rear ครับโดย text van นะครับ ที่เป็นทามายุระหรือโชโจนะครับ soul blast หนึ่งนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ ต่อมาครับ ถ้าเกิดมี unit สองใบครับจาก rear guard นะครับ หรือมากกว่านะ เข้าสู่ soul นะครับ ตัวมันจะบวกหมื่นตลอด turn ไม่ต้องเห็นก็ได้นะ แค่ว่าใน turn นี้เราทำมานะ เพราะว่ามันเป็น con มันไม่ใช่ auto ต่อมาครับงูนะครับ งูเนี่ย text บนคือ bind การ์ดจาก soul ครับหนึ่งใบหรือมากกว่าครับ แล้วตัวมันจะได้รับชื่อครับ stealth ครับที่หงายหน้าอยู่ใน bind zone ครับที่เป็นเกรดหนึ่งขึ้นไปทุกใบนะครับ ต่อมาครับเอา rear guard สองใบครับเข้าสู่ soul ครับหลังจากนั้นครับ search deck สองใบครับ ที่ชื่อเดียวกับตัวมันนะครับ พอลง rear guard แล้วบวก5,000ก็คือกดเทคบนเสร็จมันจะมีประมาณ5-6ชื่อ แล้วก็ skill ล่างก็จะ call อะไรก็ได้ พอรวมใน5-6ชื่อนั้นนะรวมถึงตัวมันด้วยนะครับ ประมาณนะครับสมมุติใน bind คุณมีสามตัวนี้ใช่ปะก็คือคุณจะได้สามชื่อตัวเนี้ยสามชื่อตัวเนี้ยนะ แล้วก็ชื่อมันจะเป็นสี่ชื่อครับประมาณนั้นนะ ต่อมาครับ ถ้าเกิด van ฝั่งนู้นเป็นเกรดสามนะครับ rear guard ทุกตัวครับที่ติด stealth นะ จะสามารถตีจากแถวหลังได้นะครับ ก็ทำให้ deck มัน wave ค่อนข้างเยอะนะสำหรับงูตัวนี้นะครับ ต่อมาครับใบนี้บอกว่า ถ้าเกิดมันตีเกรดสามขึ้นไปนะมันจะบวก5,000ก็คือถ้าเกิดเริ่มหลังตัวนี้จะค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งนะ ต่อมาตัวนี้ครับ เวลาลง rear นะครับ ตัว text van เท่านั้นนะเหมือนยักษ์เลยครับ มันจะบวกหมื่นครับ ต่อมาโชโจเกรดสองนะครับ ก็เวลาใบนี้ครับลง van นะครับ เปิดหัวกอง5ใบครับ เลือก2 normal unit ครับที่ติด stealth นะ จากในนั้นนะครับ โชว์ครับ เลือก1ใบครับ เข้าสู่ soul อีก1ใบครับ พอลง rear guard แล้วก็สับกอง ต่อมา bind zone ครับ ถ้าเกิดเรามีเกรด2หรือสูงกว่านะครับ ที่เป็น vanguard ที่ติด stealth นะครับ soul blast หนึ่งครับ call ตัวเองลง rear guard ได้ วิธีทำให้ van ติด stealth ก็ไม่ยากเนาะ งูเราก็ bind stealth ไปครับ แค่นี้ van แล้วก็ติด stealth แล้วครับ ต่อมาใบนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ใบนี้บอกว่า เวลาเข้า soul ครับ จาก deck หรือ rear guard นะครับในของเราครับ bind ตัวเอง แล้วก็ soul charge หนึ่งต่อมาครับ bind zone เนาะ เมื่อมี rear guard ครับสองใบหรือมากกว่าครับ เข้าสู่ soul ในเวลาเดียวกันใน turn นี้นะครับ counter blast หนึ่งครับ พอตัวเองลง rear guard ที่ว่างอยู่ได้ครับ ก็เป็นตัวปูบอร์ดเนาะสมมุติแบบไม่มีตัวปูบอร์ดนะ ต่อมาครับ PG ก็มือหนึ่งใบตรงกว่าไม่ต้องทิ้งมือนะครับ ต่อมาครับ Foxtail ครับก็ เวลาใบนี้ครับลง rear นะครับเปิดหัวกอง7ใบครับเลือก1ใบครับที่เป็น stealth หรือว่าการ์ดที่เป็น glitter นะครับจากในนั้นเอาเข้าสู่ soul ครับแล้วก็สับกองนะครับ ต่อมา เป็นใบนี้นะครับใบนี้บอกว่าเวลาลง rear จากมือนะครับ counter blast 1ครับ เลือกใบฝั่งนู้น1ใบครับเอาใบนั้นไปไว้ใต้กองนะครับถ้าเกิดไม่สามารถเอาไปไว้ใต้กองได้นะครับเลือก unit 1ใบครับที่ติด stealth นะครับหรือนินจานั่นแหละจากใบของเรานะครับที่เกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า vanguard ของเรานะครับจาก bind zone call ลง rear guard นะครับเป็นตัวปูบอร์ดเหมือนกันตัวนี้ ต่อมาครับโชโจเกรด1ลง van ครับเปิดหัวกอง5ใบครับ เลือก2 normal unit ครับที่ติด stealth ในนั้นนะครับ โชนะครับแล้วก็ เอาที่โชว์เนี่ย ไปบายใบหนึ่งนะครับแล้วก็เข้า soul ใบหนึ่งนะครับประมาณนั้นฮะ แล้วก็สับ deck นะครับไม่มีอะไร ต่อมาครับ bind zone นะถ้าเกิดเรามีเกรดหนึ่งสูงกว่าครับที่เป็น vanguard ที่ติด stealth นะครับ soul blast 1ครับ call ตัวเอง rear guard ได้ก็ตัวนี้เป็นตัวปูบอร์ดเหมือนกัน คิว4ใบครับ over แดงครับลุก van นะครับ front ครับเวลาเขาก็เป็นเกรด3ก่อนเนาะก็บวก5,000นะครับไม่ต้องเป็นเกรด3ก่อนหรอก แค่เขา van เขาเป็นเกรด3หรือสูงกว่านะก็จะบวก5,000ก็เป็นชิว20,000นะ ต่อมาครับคลิมีเทคก็ boost เข้า soul บวก2,000ครับ ดอครับ van เขาเป็นเกรด3สูงกว่าบวก5,000แล้วก็คีธรรมดาไม่มีอะไรเนาะตัวเริ่มครับเริ่มหลังจั่ว1เดกาลิครับสั่ง persona ride นะครับถ้าเกิดเราไม่ ride turn นี้นะครับแล้ว van เราเป็นเกรด3นะครับ เราต้องมีสัญลักษณ์ด้วยนะมันถึงจะกดได้ ต่อมากระจกครับถ้าเกิดเวลากาดเนี่ย van ฝั่งนู้นมีที่บันไดนะครับ ต้องเป็นสัญลักษณ์เลยนะครับไม่ต้องทิ้งค่าคอ PG คือทิ้งมือ1ใบเนาะใช้เสร็จ move จากเกมนะครับใช้โดย van เราต้องไม่เกินเกรด3นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับขอสวัสดีทุกคนนะครับก็วันนี้จะเป็น Megalonozuchi นะครับหรืองูนั่นเองนะครับของสีแดงเนาะนะครับ
スタンドアップ、ヴァンガード。私のターン。ドロー。
เราเริ่มก่อนฮะก็ ผมทิ้งใบนี้แล้วกันนะครับอยู่บนมือมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับเพราะว่า
スキル発動。
เทคมันเนี่ยต้องโดน van เรียกออกมานะมันถึงจะมีประโยชน์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาใบนี้เข้า soul นะครับ
バインド。
อีกใบหนึ่งจะบายครับ เทคคนเมื่อกี้ครับเวลาถูกเอาเข้า soul ครับบายตัวเองครับ
発動。
soul charge 1นะครับ
バインド。
เดี๋ยวผมจบ turn ก่อนแล้วกันนะ turn แรกไม่มีอะไร
ターンエンド。私のターン。ドロー。ライド。
อันนี้น่าจะเป็นมิเนอร์วานะ
スキル発動。
ヴァンガードにアタック。
dam แรกผมรับครับ
ドライブチェックね。
ไม่มีเกอร์ครับเป็น Dueling Angel นะครับ
ダメージチェック。ターンエンド。私のターン。ドロー。
ผมทิ้งดอแล้วกันนะครับ skill ทำงานครับ มีใบเดียวนะ มันจะไม่ได้ call นะครับ call Foxtail ครับ
スキル発動。
skill ทำงานนะครับ เอาใบนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เลยยังไม่มีเนาะ โอเคตีได้เลยครับ
ヴァンガードにアタック。ノーガード。ドライブチェック。
ไม่มี trigger ครับ เป็นโชโจเกสองนะครับ
ダメージチェックね。オーバートリガー。パワープラス。
โอเคครับ turn หน้า เจอกัน turn หน้าครับ turn นี้มันตีไม่เข้านะ
ターンエンド。私のターン。ドロー。ライド。スキル発動。コール。
โอเคครับ ลงดิวลิ่งก็จะดึงหลุม1ใบเข้า soul ครับ แล้วก็
スキルを発動する。
เปิดหัวกอง3ใบครับ ถ้าเกิดเจอชื่อเดียวกับที่เอาเข้าไปนะ ก็ call ได้ครับ
ヴァンガードにアタック。
ผมปล่อยเหมือนเดิมครับ
ノーガード。ドライブチェックね。
เป็น Persona Light นะครับ สลับจอกเนาะ
ダメージチェック。リアガードにアタック。
เอาเลยครับ ผมไม่รักอยู่แล้วตัวนี้นะครับ
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
โอเคครับ ก็ผมทิ้งงูแล้วกันนะ เยอะไปแล้วนะ skill งูก่อนก็ได้ครับ ก็ใบกี่ใบก็ได้ครับ
スキル発動。バインド。
แล้วตัวมันจะได้ชื่อตามใบโซนนะ ในตอนนี้นะครับ พอ2ใบครับ skill ของงานนะครับก็1บาร์นะครับ เอา2ใบนี้ครับเข้า soul ครับ พอตามชื่องูในตอนนี้นะครับชื่องูเนี่ยนับคือตัวมันแล้วก็ bind zone ที่หงายหน้าอยู่นะครับถ้าเกิดกดเทคบนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัวนี้คู่กับ ตัวนี้แล้วกันนะครับ
スペリオルコール、パワープラス。
ก็2ตัวก็จะถูก buff พลังนะครับ skill ตัวนี้ทำงานนะครับ
発動。パワープラス。
ต่อมาครับ skill ยักษ์นะครับก็ soul blast ออกหนึ่งนะครับจั่วหนึ่งนะครับเวลาถูกเสกออกมานะ2ตัวนี้จะยังไม่กดก็ได้เพราะว่ามันตีหลังไม่ได้อยู่แล้วเนาะนะครับประมาณนั้นฮะ ต่อมาก็ผมจะลงฟ็อกเทลตรงนี้แล้วกันนะครับ
発動。
เอาโชโจเข้าแล้วกันนะครับ ต่อมาก็ skill ใน bind zone นะครับผมกดโชโจเกนหนึ่งนะครับ ก็ soul blast หนึ่งใบครับลากตัวเองลงมาได้ครับ เดี๋ยวผมต่อฝั่งนี้แล้วกันนะครับ ตีได้เลยครับ van ตีก่อนครับจะเป็น21นะครับข้างนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ノーガード。ドライブチェック。
ไม่มี trigger ครับเป็นยักษ์นะครับ
ドライブチェック。オーバートリガー。
over trigger นะครับ
パワー。
ร้อยล้านให้ van ครับแล้วก็ลุก van ขึ้นมาครับ
ダメージチェックね。ヒールトリガー。
ได้ heal นะครับแต่ heal ไม่ได้นะ
パワープラス。
ก็28ตีก่อนครับขอ11,000
ガード。
โอเคครับต่อมาก็งูตีอีกรอบครับ
ノーガード。ドライブチェック。
ไม่มี trigger ครับ
ドライブチェック。クリティカルト
ได้คลินะครับ ที่พลังข้างครับ
パワープラス。ダメージチェックね。ヒールトリガー。
ฮิวไม่ได้เหมือนเดิมครับเพราะว่าเราแดม2ก่อนเนาะ
ダメージチェックね。
ไม่มี trigger ครับ
ヴァンガード。
ตี van ครับข้างนี้
ガードするわ。ターンエンド。私のターン。ドロー。ライド。
เขายอมทิ้ง PG เลยนะ แสดงว่าเขาน่าจะเก็บของเล่นนะครับ อันนี้
スキルを発動するわ。
skill มิเนอร์ว่านะครับ ดูหัวกองนะครับ ไว้บนสุดหรือเอาเข้า soul นะ
コール。ヴァンガードにアタック。
Intercept ข้างๆนี้มัน skill มันไม่มีอะไรแล้วตอนนี้นะครับ เพราะว่า
インターセプト。
มันมีเฉพาะตอนลงเนาะ ก็ skill แองเจลิก้าครับ
ヴァンガードにアタック。
โอเคครับ เขาไม่กดเนาะนะครับ ตองได้ครับ
ガード。ドライブチェックね。クリティカルトリガー。
ได้คารินะครับ
クリティカルプラス。パワープラス。ドライブチェックね。
ไม่มี trigger นะครับ
スキル発動。
skill มิโนวานะครับ เริ่มหลังเนี้ยมันจะลุกได้นะ
スキルを発動するわ。
skill ตัวนี้ครับ ลากตัวเองกลับมาได้ครับ
スペリオルコール。
แต่ว่าตัวนี้มันลงได้แค่แถวหลังเท่านั้นนะ
スキルを発動するわ。スペリオルコール。ヴァンガードにアタック。
อันนี้ผมปล่อยก่อน
ノーガード。まだよ。ダメージチェック。やった。
ได้คารินะครับ
クリティカルトリガーだ。クリティカルプラス。パワープラス。
ตอนแรกผมนึกว่าเขาก็จะกดแองเจลิก้าเอาเข้า soul แล้วก็มันเพราะว่ามันจะปัดพลังแถวหน้าได้ 5,000 ไง
ガードだ。
ドライブチェックね。ターンエンド。
โอเคครับ turn ของเรานะครับ แต่เราจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของ deck เราสักทีนะครับ เพราะว่า deck เราชอบเริ่มหลังมากกว่าเริ่มก่อน เพราะว่า turn แรกมันจะยังใช้ skill เต็มที่ของตัวนี้ไม่ได้นะครับ โอเคครับ กด skill งูนะครับ บายกี่ตัวก็ได้เนาะ โอเคครับ ก็ ผมทำการบาย2ใบแล้วกันนะครับ เป็น2ใบนี้แล้วกันนะ
バインド。
ก็มันจะได้รับชื่อทั้งหมดในบายโซในตอนนี้นะครับ ก็คือทั้งหมดนี้เลยเนาะนะครับ 3 4 นะครับ ประมาณนี้นะ ต่อมาครับกด skill ของมันนะครับ1บาร์นะครับ เอา2ใบเข้า soul ครับ พอตามชื่อมันในบายนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมดูมือแป๊บหนึ่งนะครับ หรือเราจะ call ใบเดียวดี งั้นเดี๋ยวผม call ใบนี้ใบเดียวดีกว่านะครับ แล้วเก็บงูไว้ persona อะไรดีกว่าเนาะ โอเคครับ ต่อมาก็ใบนี้ครับ เวลาถูกเรียกลงมาโดย text van นะครับ มันจะบวกอีก10,000นะครับ สองตัวนี้จะกดไม่กดก็ได้นะครับ ว่าถ้าเกิดบาสเหลือก็กดมันลากมันลงมาก็ได้ครับ แบบอยากปูบอลอย่างเงี้ย แต่ผมว่ามือผมพร้อมครับตอนนี้ ตีได้เลยครับ 23 ตีแวนครับ
ノーガード。ドライブチェック。クリティカルトリガー。
ได้คลินะครับ คลิครับก็แล้วก็พลัง ตัวนี้แล้วกันนะครับ
パワープラス。ドライブチェック。ヒールトリガー。
ได้ฮิวนะครับ เดี๋ยวผมย้ำตัวเดิม
パワープラス。ダメージチェックね。
ไม่มี trigger ครับ
ダメージチェック。
ไม่มี trigger ครับ โอเค ถ้าเกิดไม่มี trigger เนี่ยเขาต้องใช้มือเยอะในการกัดเรามากๆฮะ 30,000 ตี van ครับ มันตีเกสาครับ มันจะบวก 5,000 ก็ผมลืมบอก skill งูเนาะ คือถ้าเกิด van เราไม่ใช่ van เราครับ van เขาเป็นเกรด3นะครับ ทุกใบครับที่ติด stealth นะครับ หรือนินจานั่นแหละ มันจะสามารถตีจากหลังได้ครับ ก็คือพวกนี้ก็ติดนินจาหมดเลยนะ ทั้ง5ตัวนี้เลยครับ ก็เลยสามารถตีหลังได้ทุกตัวนะ
ダメージチェック。
โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับงูนะครับ ก็ deck มันทำได้มากสุดคือตี6 wave นะ แล้ว deck มันก็ทุกตัวก็มีพลังนะครับ ในการตีนะครับ ประมาณนะฮะโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ